พาน้องสาวมาฉลองวันเกิดกันค่ะ
Happy birthday to you.
เป็นยังไงบ้างอายุ สิบห้า วันแรก และเซอร์ไพรส์แรกก็คือเริ่มเลยด้วยการพามากินโอมากาเสะจ้ะนางบ่นว่าอยากกินมานานมากเพราะว่าหลังจากที่ไปญี่ปุ่นมาก็คือไม่ได้กินอีกเลยทุกคน ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะพ่อแม่ลูกสองน้องสาวของพี่ก็คือดูจะ enjoy มากเพราะว่าวิวเขาสวยมากทุกคนร้านนี้เขาจะเป็นแบบวิวทะเลอันนี้นะคะ ที่แบบดังมากใน TikTok พี่กับแม่ก็คือคัดสรรร้านมาแบบว่ามันจะต้องจึ้งแน่นอนหวังว่าน้องสาวของพี่จะมีความสุขในวันนี้ที่สุดนะจ๊ะกินไปสักพักหนึ่งก็คือเค้กมาจ้าน้องสาวของพี่อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นแต่บอกเลยว่าพี่ตื่นเต้นมากเพราะว่าน้องพี่โตเป็นสาวแล้วอันนี้ของขวัญวันเกิดที่ป้าเอามาให้ทุกคนน่ารักมากทานเสร็จก็กลับบ้านกันนะคะ และเซอร์ไพรส์ที่ออมเตรียมไว้ก็คือนี่เลยทุกคนคือน้องอะบอกไว้อยู่แล้วว่าปีนี้อยากได้ iPhone นะคะเราก็เลยจัด iPhone ให้น้องแต่มันจะไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะว่าพี่จะให้น้องทำเกมภารกิจตามล่าหา iPhone ตัวจริงและถอดรหัสด้วย อันนี้สามารถ copy ได้นะทุกคนใครที่จะเอาไปทำวันเกิดเพื่อนก็คือทำภารกิจนี้ขึ้นมานะคะ น้อง enjoy มากไม่กู enjoy และสุดท้ายอิงอิงก็คือถอดรหัสได้สำเร็จนะคะ นี่แหละ iPhone เครื่องใหม่ขอให้น้องใช้อย่างตั้งใจใช้อย่างมีคุณภาพอย่าทำตกบ่อยนะน้องสาวของพี่พี่รักเธอที่สุดจ้ะ